สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะสื่อมวลชนคาทอลิกราชบุรีนะคะ จะนำท่านมาสู่พิธีแห่ศีลมหาสนิทของสังฆมณฑลราชบุรีค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่วัดแม่พระเป็นที่พึ่งท่าว่าจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วัตถุประสงค์ของการจัดงานจะเป็นอย่างไรมารับฟังโดยคุณพ่อสิริพงษ์จรัสศรีค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์การจัดงานเคารพศีลมหาสนิทระดับสังฆมณฑลนี้ เพื่อส่งเสริมบรรดาคริสตชนให้มีความศรัทธาต่อศีลมหาสนิท เราจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบแล้วนะครับหมายถึงว่าเราจัด ปีเว้นปี เริ่มตั้งแต่สมัยพระคุณเจ้ามนัสจวบสมัยท่านก็ได้ดำริว่าคริสตชนสังฆมณฑลราชบุรีจะต้องมี ความศรัทธาต่อศีลมหาสนิท จึงได้มีงานเคารพศีลมหาสนิทระดับสังฆมณฑลทุกสองปี และ เราถือว่าศีลมหาสนิทเป็นศูนย์กลางของชีวิตคริสตชนพลังของเราอยู่ที่ศีลมหาสนิท จึงปรารถนาให้คริสตชนทั้งสังฆมณฑลได้มีความศรัทธาได้ ให้เกียรติได้นำศีลมหาสนิทมาเป็นชีวิตมาเป็นพลังการดำเนินชีวิตประจำวันของแต่ละคนนะครับนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์ใหญ่ของการเคารพศีลมหาสนิทในระดับสังฆมณฑลของเรา
ในฐานะที่เป็นประมุข ของสังฆมณฑลราชบุรี พ่อก็ขอเปิด งานชุมนุมเคารพศีลมหาสนิทระดับสังฆมณฑลครั้งที่สิบ ในหัวข้อ ศีลมหาสนิทศีลศักดิ์สิทธิ์แห่งความรัก พี่น้อง พูดถึงความรัก เราก็รู้ว่า พระเป็นเจ้าทรงรักเรา และเพื่อจะการเฉลิมฉลอง ความรักของ พระเป็นเจ้าที่มีต่อเราทางศีลมหาสนิท ก็ขอให้เราได้ปฏิบัติตามแบบฉบับของพระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์ได้ทรงล้างเท้าอัครสาวก และรับสั่งให้บรรดาอัครสาวกได้ล้างเท้าซึ่งกันและกัน นั่นก็คือการขอโทษ ต่อพระผู้เป็นเจ้าให้เราจะได้พ้นจากมลทินให้เราได้คืนดีต่อพระเป็นเจ้าและต่อกันและกัน
ดังนั้น พวกผู้ใหญ่ของชนอิสราเอล ก็มาเฝ้าพระราชาที่เมืองเฮโบรน และกษัตริย์ดาวิด ทรงกระทำพันธสัญญา กับพวกเขาที่เมืองเฮโบรนเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า
เราบอกความจริงกับท่านว่าวันนี้ท่านจะอยู่กับเราในสวรรค์ นี่คือพระวาจาของพระเจ้า
ขอพระเจ้าทรงพระเจริญเถิด
นับว่าเป็นโชคดีของพวกเราคนไทย ที่อีกไม่กี่วันวันที่ห้าธันวา เราก็จะได้มีโอกาสเฉลิมฉลอง แปดสิบ พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และวันนี้ เราก็มาระลึกถึงพระเยซูเจ้าเป็นกษัตริย์ของพวกเราของสากลจักรวาล เรามาเทิดเกียรติพระองค์ และเราก็มาเทิดเกียรติแด่ศีลมหาสนิทแด่พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของเรา ถ้าหากว่าเรามีความศรัทธาต่อศีลมหาสนิทก็ต้องถือว่าการถวายมิสซาก็ดีการเฝ้าศีลก็ดีการ ถวายเกียรติให้กับพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิทก็ดีสิ่งเหล่านี้จะต้องให้ความสำคัญและเป็น เรื่องที่เราทุกคนจะต้องนำไปปฏิบัติในชีวิตคริสตชนของเรา เราที่เป็นพระสงฆ์นักบวชเราที่เป็นฆราวาสจะต้องถือว่ามิสซาเป็นหัวใจของชีวิตคริสตชนของเรา
สำหรับหัวข้อการแห่ศีลในครั้งนี้ เราใช้หัวข้อทั้งใจและทุกสิ่งทุกอย่างของเราให้กับพระเยซูเจ้าผู้ประทับอยู่ในศีลมหาสนิท แล้วขอเชิญบรรดาสดุดที่เต็นท์ด้านข้างวัดจะได้ตอบบรรดาน้องๆเยาวนารีและสามเณรนะครับ
เก็บข้างนี้เลยครับ ตรงนี้ได้ข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ย
ยัง
ขอนำกล้าวถวายวันทา ราชาแห่งพระราชาพระมหาเยซู ขอโปรดชูสยา โอ้ เยซู ขอโปรดท่านชูสยา
พี่น้องลองดูซิว่าตรงไหนที่ว่างนะครับพี่น้องสามารถที่จะ
ต่างๆชี้บอกลูก ลูกเชื่อพระอานุภาพของพระองค์ ลูกเชื่อพระทัยดีของพระองค์ ลูกด้วย โปรดทวีความเชื่อของลูกด้วย
เชิญพี่น้องลดมือลงและลดลงมือกับผู้นำ
ข้าแต่พระเยซูเจ้า ลูกขอแสดงความเชื่ออย่างลึกซึ้งด้วยสิ้นสุดจิตใจ
รักษาไว้ซึ่งความสำนึกในพระคุณของพระเยซูเจ้าพระบุตรของพระองค์ โดยอาศัยการประกาศพระวาจา และการโปรดศีลศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจะทำให้บรรดาสัตบุรุษเพื่อไถ่กู้มนุษยชาติ ขอพระองค์ทรงเรียกให้มีผู้ที่จะเป็นศาสนบริกรแห่งพระเมตตาของพระองค์
สรรเสริญพระเจ้าพร้อมกับเทวดาและนักบุญทั้งหลายเทอญ
สรรเสริญพระเป็นเจ้าพร้อมกับเทวดาและนักบุญทั้งหลายเทอญ
บรรดาผู้มีเกียรติทุกท่าน และคุณพ่อจะได้ประชาสัมพันธ์สำหรับการจัดงานแห๋ศีลมหาสนิทครั้งที่ สิบเอ็ด ต่อไป ขอเรียนเชิญคุณพ่อสังฆราชครับ
ที่ได้เอื้อเฟื้อสำหรับจัดเรียงจิตใจสองวันนะครับ ขอบคุณโรงเรียนวีรศิลป์วีรศาสตร์เทพวิทยา อนุชน ที่ได้จัดเก็บโรยดอกไม้ในวันนี้อย่างสวยงามทั้งสี่โรงเรียนและก็ได้ ได้ซ้อมเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณซิสเตอร์คณะครูผู้ฝึกสอน ขอบใจบรรดาเด็กนักเรียนทุกคน